นิทานเรื่องการผจญภัยของเพื่อนรักในดินแดนสีสัน มาร์คเป็นเด็กชายที่ชอบสำรวจเขาได้พบกับตุ๊กตาหมีฮันนี่ที่มีสีสันสวยงาม และเริ่มต้นการเดินทางไปยังดินแดนสีสัน ที่ซึ่งทุกอย่างมีชีวิตและพูดได้ มาร์ครู้สึกตื่นเต้นและอยากให้ฮันนี่เข้าร่วมการผจญภัยนี้ เมื่อมาร์คและฮันนี่เดินทางไปถึงดินแดนสีสัน พวกเขาได้พบต้นไม้พูดได้ที่มีใบหลากสี และดอกไม้ที่ร้องเพลง ทั้งสองรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้น พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความแตกต่างของสีสันทำให้ดินแดนนี้มีชีวิตชีวา ระหว่างทางมาร์คและฮันนี่เจอเพื่อนใหม่คือ เจ้ากระต่ายสีชมพูชื่อบลูมที่มีหูยาวมาก บลูมบอกให้มาร์คและฮันนี่ช่วยเขาหาเกสรดอกไม้ที่หายไป และพวกเขาได้ร่วมกันค้นหา พวกเขาเดินไปจนถึงทะเลสาบที่สวยงาม ซึ่งเปลี่ยนสีตามอารมณ์ของสัตว์น้ำ มาร์คและฮันนี่ช่วยกันสำรวจและพูดคุยกับปลาแหวกว่ายที่บอกว่าการรอคอยทำให้สีน้ำใสเหล่านี้งดงามยิ่งขึ้น มาร์คและเพื่อนๆเริ่มสังเกตเห็นว่าเกสรดอกไม้ที่หายไปนั้นถูกซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ที่มีดอกไม้หลากหลายสี พวกเขาต้องช่วยกันทำงานเป็นทีมเพื่อให้ได้เกสรกลับมา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถหามันเจอและเก็บเกสรได้สำเร็จ ทุกคนดีใจมาก และมาร์คก็รู้สึกว่าเมื่อพวกเขาทำงานร่วมกัน ความแตกต่างในตัวเองมีค่าอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขานำเกสรกลับไปยังดินแดนสีสัน ดอกไม้ทุกดอกเริ่มบานออกมาด้วยความงดงาม มาร์คและเพื่อนๆ รู้ว่าความแตกต่างของพวกเขาทำให้โลกนี้สวยงามขึ้น ดินแดนสีสันขอบคุณมาร์คและเพื่อนๆที่ช่วยทำให้ทุกอย่างกลับมาสดใส พวกเขาได้รับของขวัญเป็นสีสันใหม่ที่จะทำให้การผจญภัยครั้งหน้าเป็นที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น เมื่อกลับบ้านมาร์คและฮันนี่รู้สึกถึงความสำคัญของการยอมรับความแตกต่าง และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ทำให้การผจญภัยในครั้งนี้น่าจดจำและมีค่ามาก มาร์คได้ตั้งใจที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง เพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าความแตกต่างคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสวยงามและพิเศษ และการทำงานร่วมกันทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความแตกต่างทำให้เราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าช้างน้อยในทุ่งหญ้าสีสัน ในทุ่งหญ้าสีสันเจ้าช้างน้อย ชื่อบูมบูมมีความใฝ่ฝันที่จะออกสำรวจโลกกว้าง แต่เขารู้สึกกลัวที่จะออกไปตามลำพัง วันหนึ่งเพื่อนๆของเขา เช่น นกน้อย ชื่อทินทิน และกระต่ายชื่อฟลิป ได้มาช่วยให้เขามีกำลังใจ บูมบูมและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะออกผจญภัยในทุ่งหญ้า เขาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นและสนุกสนานไปกับการสำรวจดอกไม้และต้นไม้ที่แปลกใหม่ ระหว่างทางพวกเขาพบกับแมลงปอ ชื่อพิงพิง ที่ช่วยแนะนำเส้นทาง เมื่อเดินไปถึงริมลำธารบูมบูมต้องข้ามสะพานไม้ที่เก่ามาก เขารู้สึกกลัวแต่เพื่อนๆ ก็มาช่วยเชียร์เขาให้กล้าข้ามไป บูมบูมเริ่มหายกลัวเมื่อเขาเห็นน้ำใสและปลาเล็กๆว่ายอยู่ ในที่สุดบูมบูมก็ตัดสินใจข้ามสะพาน และเมื่อเขาได้ทำตามที่กลัวเขารู้สึกดีใจมากและเพื่อนๆ ก็ยินดีไปด้วย พวกเขาได้เล่นน้ำและจับปลากับความสุข แล้วพวกเขาก็เดินต่อไปจนถึงภูเขาสูง ที่มีทิวทัศน์สวยงาม บูมบูมมองไปที่ยอดเขา และรู้สึกว่าเขาอยากปีนขึ้นไป แต่เขายังรู้สึกหวาดกลัวอยู่ บูมบูมตัดสินใจที่จะลองปีนขึ้นไป โดยมีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจ ขณะที่พวกเขาปีนขึ้นไป บูมบูมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ในที่สุดเมื่อถึงยอดเขา บูมบูมมองเห็นทุ่งหญ้ากว้างไกล และรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำในสิ่งที่เขากลัวได้ เพื่อนๆ ก็ยินดีและเฉลิมฉลองกับเขา หลังจากนั้นบูมบูมกลับบ้านพร้อมกับเพื่อนๆ และเขาได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความกลัว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น เมื่อถึงบ้านบูมบูมเล่าเรื่องการผจญภัยให้ครอบครัวฟัง และเขาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะทำได้ สุดท้าย บูมบูมรู้ว่ามิตรภาพและความกล้าหาญคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้เขาเรียนรู้ และเติบโตเป็นช้างที่แข็งแกร่งและกล้าหาญและนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความกล้าหาญมาจากการทำในสิ่งที่เรากลัว นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้ากระรอกน้อยในป่าเวทมนต์ ในป่าเวทมนต์ที่สวยงาม เจ้ากระรอกน้อยชื่อโนวากำลังเล่นกับเพื่อนๆของเขา โดยมีแสงแดดส่องกระทบใบไม้ ทำให้ป่าเต็มไปด้วยสีสันโนวารู้สึกตื่นเต้นที่ได้สำรวจโลกใหม่ และเขาอยากสร้างความทรงจำที่สนุกสนาน วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขาเล่นซ่อนแอบโนวาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากต้นไม้ใหญ่ เขารีบวิ่งไปดูและพบกับนกตัวน้อย ชื่อมินนี่ที่ติดอยู่ในรัง โนวารู้สึกว่าตนต้องช่วยเหลือเพื่อนใหม่ โนวาผลักดันกิ่งไม้เพื่อช่วยมินนี่ออกจากรัง แต่ดูเหมือนว่ามันจะยากเกินไปเขานึกถึงเพื่อนๆของเขาและตัดสินใจเรียกให้ทุกคนมาช่วย เพื่อให้การช่วยเหลือสำเร็จได้ เมื่อเพื่อนๆมาช่วยกันทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โนวาและเพื่อนๆยกกิ่งไม้ขึ้นและมินนี่ก็สามารถบินออกมาได้อย่างปลอดภัย ทั้งหมดต่างยิ้มและดีใจที่ช่วยกันได้สำเร็จ มินนี่รู้สึกขอบคุณมาก และบอกว่าเธอจะเป็นเพื่อนที่ดีของโนวาและเพื่อนๆตลอดไป โนวารู้สึกดีใจที่ได้ทำความดี และเขาเรียนรู้ว่าเมื่อมีมิตรภาพ ทุกอย่างจะง่ายขึ้น กลุ่มเพื่อนทั้งหลายตัดสินใจที่จะจัดปาร์ตี้เล็กๆ เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ โดยมีการเตรียมผลไม้และของอร่อยมากมาย แสดงให้เห็นถึงความสามัคคี และความสุขของการเป็นเพื่อน ในงานปาร์ตี้ทุกคนแบ่งปันของขวัญและเล่นเกมสนุกสนาน ความรักและมิตรภาพทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจ โนวาเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้มาก และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ มิตรภาพคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทุกการผจญภัย